สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมัทจะมา บอกสิบ ประโยชน์ของเห็ดเข็มทอง
เมนูเห็ดเข็มทองง่ายๆนะคะ แค่ผัด ใส่น้ำมันใส่กระเทียมนะคะ ใส่ มีกะหล่ำขาวนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มีหัวไชเท้า แล้วก็มะเขือเทศค่ะ มัดใส่แค่ปรุงรสด้วย น้ำ น้ำมันหอยนะคะ แล้วก็ ใส่น้ำ อะไรอะละลายข้าวโพดอะเพื่อให้น้ำของผัด มีความหนืดนิดหน่อยค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ แค่เนี้ย ใส่มะเขือเทศไปด้วยนะคะ ให้เพิ่มรสเปรี้ยวหวานเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็สีสันด้วยนะคะ ในระหว่างที่ผัดเนี่ยเราก็มาฟังประโยชน์ของเห็ดเข็มทองไปด้วยกันเลยค่ะ หนึ่ง ช่วยดักจับไขมันส่วนเกินในเส้นเลือด จึงช่วยลดน้ำหนักได้และยังป้องกันโรคอ้วนอีกด้วย สอง ทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น ดีขึ้นเพราะว่าเห็ดเข็มทองนี่มีความเมือกลื่นๆนิดๆนะคะ บำรุงผิวพรรณให้มีน้ำมีนวล มันคิดว่าเห็ดเข็มทองน่าจะมีคอลลาเจนเยอะนะคะ เพราะว่ามันมีเมือกอยู่ค่ะ นิดหน่อยนะคะ ไม่เยอะค่ะ สี่ ช่วยลด คอเลสเตอรอลในร่างกายค่ะ ห้า รักษาโรคตับนะคะ กระเพาะอาหารและลำไส้เรื้อรังค่ะ อันนี้ดีมากๆเลยนะคะ หก มีสารฟูมูลิน ที่สามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งได้ ว้าว อันนี้ดีมากเลยค่ะ เจ็ด เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันโรคให้กับร่างกาย แปด ช่วยควบคุมน้ำระดับน้ำตาลในเลือดได้ จึงเหมาะกับผู้ป่วยโรคเบาหวาน เก้า บำรุงสมอง เสริมสร้างความจำได้ดีขึ้น สิบ กระตุ้นการทำงานของระบบเผาผลาญในร่างกาย ช่วยให้ร่างกายดูดซับสารอาหารได้ดียิ่งขึ้น แหม มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ก็ ฝากเมนูเห็ดเข็มทองง่ายๆไว้ด้วยค่ะ แล้วก็สรรพคุณ เยอะมากๆแบบนี้ สิบ ประโยชน์ เห็ดเข็มทอง ลดน้ำหนัก ลดเบาหวาน ค่ะ